ไอ้สาวสวยนกกระเรียบอีสไหลไอ้เขียวว่าจริงมีสอบไม่5,000มีไว้เต็มกระเบื้องดอกนี้มา14,000
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
เอาโดดีดงดีโดดีดงละมาเต็มบรรจงอารมณ์ตกลงตรงเต้นโดดีดงเอามาหินหน้ามนตะละมงตะมงเต็งมองเต็งมอง <laughs> มาบอกโอเคครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยวันนี้นะเกมของอาณาจักรจูราสสิกของเรานะไม่ได้ ไดโนเสาร์จุกรูมาเริ่มกันเลยวันนี้ทุ่มที่99ครับผมใส่เบสิกไปก่อนโดดีดงแล้วมาหินหน้ามนแล้วมาโดดีดงโอ้โห ชิบหายละ ทุน100กู ไหลที่เจเลอร์กูกลับมีอะไรไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยขาดตัวเดียว scatter ลงมาเพื่อนลงมาอึสอึสอึสดึงไม่ลงใช่ไหมอึสโอ้โหดึงไม่ลงเจมาอีกหนึ่งตัว ไอ้นกเขาแมวนกกระจูนกกระจูแกมาตอนนี้ K2 มาสวยๆเลยจ้าเอเลอร์มาแทน K23 ไอ้ตัวม่วง มี80ซื้อไม่ได้เลย ไปครับขอ bet ยี่ด้วยกัน4ทีมันเหมือนจะมามันเหมือนจะมากูบอกแล้ว <laughs> เข้าจนได้ อุ้ยกูว่าแล้วทำเลมันเหมือนจะมานะอย่างนี้กดเพิ่ม bet ได้เลยเพื่อนครับ อะไรมาเห็นหน้ามนแล้วมาเต้นโดดีโดรอดแล้วกู โอเคขอสักแสนได้บ่ เจอเฮ้ย โอ้ยให้กูซ้ำไหนวะโอ้ ขอจุกจุกไว้เพื่อนจุกจุกไว้เหลือ4หมุนในที่ไม่ตายกูเลย โอ้เจ็บจงเลย เจอแบบนี้มันเจ็บจงเบย ขอหน่อยเพื่อน โอ้โหว้าว3หมุนสุดท้ายครับ แอบรักข้างเดียวเหมือนเคยอุ้ยคิวมาตีลา จนได้เรื่องอุ้ยมา1,000เอาดีเบ็ดยี่เฮ้ย ก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆเย่ สุดท้าย แล้วเราจะเป็นคนรักไอ้นกกระเลียงนกกระเลียงบวกมา2หมุนสวยครับผมบวกมา2หมุน จะเล่นต่ออายุหายใจกูได้1ดอก <laughs> ไม่อยากผิดสิ้นเลยต้องผิดหวัง เร็ว ขออีกหนึ่งต่อ โอ้ยบวกดีอยู่เพื่อน มีไม้แถมให้ดอกหนักคน12แบบเต็มกาลาเบล โอ้ เต็มกาลาคาลาคาลา บอกไป1หมุน โอเคอยู่ ได้เล่นครับ ได้เล่นเลยนะน้องใส่1ฟองสุดท้ายแล้วเหรอแถมไม้กดไปเลยพี่แถมโอ้ยเท่าไหร่อะเพื่อมา1,300 1,300อย่างนี้มันต้องมีดอกตกค้างให้เราใส่ไปเป็น100อะโดดีดงดีโดดีดงอุ้ยกูบอกแล้วไงอ่ะโอ้โหทำไมซื้อหวยไม่ถูก <laughs> อุ้ยมาเบ็ดร้อยเฉยเอาดี มาหินมาบนละมาเตโดดีดงดอกตกค้างก็ใช้ได้จริงว่ะ กดไปรับเคแล้วกูกลับไหลไหลโอ้โหไอ้นกกาลู นี่บวกไปหนึ่งหมุน เอาหน่อยได้มันเสียวหน่อย ไม่หน้ามนบวกไปก่อนยาวๆเพื่อนขอร้องอย่าหยุดนะจ๊ะ ไข่กุ๊กกุ๊กไข่อาจารย์ มีไหมงามไส้ มีอีกไหมงามไส้นกกระเรียนมา500ไหลเคแล้วกูกับเคเคเอาไว้เต็มกระบูนโอ้โหนกกระเรียนไป840ไหลโอ้โหบวกหมุนไปแทนเท่าไหร่ครับ2,400อุ้ยได้เล่นเลยได้เสียว แม่นกกระจูกกุ๊กจุกกูนกมากันดูไปเล่นไป สี่หมุนสุดท้าย แถมหน่อยเพื่อนโอ้จะให้กูแค่นี้จริงเหรอเบ็ดร้อยด้วย ไม่นะ มีไหมอึส ได้รู้ ซอมบีเปอร์วอนเกิลลูกเก ไรไอ้เขียวก็จีมาดิแม่งแหมได้เลิกไอ้เขียวช่องนี้ช่องนี้ โอ้โหเขียวก็จีรีสอร์ทกูไม่ลง นกกระจูก แม่งจะกระจี้ว่ะ สามหมุนขอหน่อยเพื่อนอย่าคูณอย่างเดียวเจกูกลับทีเล็กทีเล็กได้ไหม ทีเล็กไปลงช่องสอง เจมา คิวดิ สองหมุนสุดท้ายครับไม่ละหมดละ หมดละสำรวยโอ้โหบวกมาสองหมุน <laughs> เอ้ยใหญ่แต่บวกหมุนกูไอชิด แม่งไม่ให้ลายอะดิ ลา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 โลกไอ้นกกระเรียนดอกนี้ได้เลิกดีกำลังบ่นไม่ได้ลายโอ้ย ไอ้สาวสวยนกกระเรียนอีสไหลไอ้เขียวว่าจริงมีสอบมาอีก5,000มีไว้เต็มกระเบื้องดอกนี้มา14,000รู้เรื่องกระเบื้องเราโอ้โห30,000นะ ส่งมันมาเว้ยเฮ้ย เอาดี นกกระปูด นกกระปูด เคมาไหลหน่อยสุดทำมวลสุดท้ายครับโอ้โหกว่าจะแตกได้เล่นเตี่ยวงาน โอ้ย เจกุบกับ เจกุบกับไอ้เขียวก็จีรีสอร์ทหนึ่งเต็มเครื่องไอ้เขียวก็จีรีสอร์ทไป5,400ยังแถมไม่หยุดโวกไปหนึ่งหมุนโอ้โหจุกจุกแบบว่าจุกจุกไม่6,000ว้าวเบ็ดร้อย ไปถึงแสนไหมปะเพื่อนอย่าหยุดยั้ง ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอแถมแน่นอนทรงนี้มา ทรงลงจังเลยมันเป็นทรงลงจริงเลยจังซีมันต้องถอนจังซีมันต้องถอนถอนอย่างเดียวตามมันนะไปดิโอ้โหถอนแล้วจังซีตัวไป4,400โอ้โหเคเลิกกุบกับ พอสุดท้ายเลิกพอเลยครับผมโอเคเพื่อวันนี้ก็มาวันนี้มา51,000นะครับผมสุดยอดกล้วยทอด2ถุงจริงฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊ก